หลังจากหยุดไป 2-3 วันเข้าสู่วันที่ 4 วันนี้เนาะ วันที่ 4 มั้งนะครับ เมื่อวานก็ฝนตกหนักมา น้ำท่วมนะครับ น้ำเต็มทุ่งนาเลย ใครจะอัดฟางปีนี้คงไม่ได้อัดนะครับผม ผมก็มาย้อนกลับมาเกี่ยวที่นาดงสมหงนะครับผม ระหว่างบ้านผำ บ้านหนองสะกัน บ้านผักไหม แล้วก็บ้านโนนสะเดาเนาะ เราก็มาเกี่ยวนะครับ เขามาบอกตอนบ่ายครับ บ่าย 2 บ่าย 3 แล้วล่ะ เกี่ยวไปตาก ไปตากที่ตลาดเลยเขาบอกนะครับ เอาไปตากที่ตลาดเลย เราก็จัดสิครับ เพราะว่าเราตากเองไม่ได้หรอก ตากเองบ่ได้เนาะ ตากเองไม่ได้ก็ต้องดูดิ น้ำเป็นทะเลเลยทีนี้ โอ้ นะครับ อีสานบ้านเฮาจะแม่นมัน ไอ้นี่ผู้ใดว่ามันแล้งบ่แม่นเด้อครับเด้อ น้ำนองเต็มสองตลิ่ง เหมือนใจผู้หญิงหลายคน พู้นน้ำไหลตานตานนะครับ จนข้าวออกลูกแล้ว ข้าวมันล้ม มันก็ อันนี้คอรวงขึ้นมาเนาะ ทำไงได้ครับผม เขาติดงานกฐิน วันนั้นที่มาเกี่ยวแปลงเนี้ยน่ะ เขาติดงานกฐินนะครับ ไม่มีที่ตาก ไม่มีที่อะไร ทีนี้เขาก็ตัดสินใจมาเกี่ยว เพราะเสร็จงานกฐินเมื่อวันที่ 29 30 เนี่ย ก็เลยต้องมาเกี่ยว จะเกี่ยวตอนแรกนัดวันที่ 1 วันที่ 1 ฝนดันตก วันที่ 2 ที่ 3 โอ้ย ก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ได้มาเกี่ยววันนี้แหละตอนบ่ายเนี่ย ก็ข้าวก็อันนี้หมดแล้วล่ะ ข้าวล้ม เนี่ยดู ผมว่าจะมาอีกแหละนะ ฝนฟ้าจะมาอีกแหละ ดูแล้ว มาแน่นอน ไม่มีปลาแล้ว เพราะปกติน้ำมันแห้งหมดแล้วนะครับผม แต่ตกมาเมื่อวานมันตกมาแรงเกินนะครับ ทางนั้นก็คือหัวหน้าเหี่ยวเรานะครับ พนักงานขุดคันแทนะครับ ก็กระแทก็ใหญ่เกิน เราก็จำเป็นต้องขุดคันนานะครับ ขุดคันแทนิดนึงนะครับ เพราะรถมันจะได้หัวไม่ทิ่มนะครับ เพราะถ้าไม่ขุดนี่หัวทิ่มหัวตำลงเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ช่องอภิวัฒน์ทำทอง หรือเพจก้าวตามรอยพ่อ หรือช่อง YouTube มังกรโมบาย TikTok มังกรโมบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม